รอบวันของเรา
จ้ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เรายังมีนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงซอพี่ดอกอ้อทุ่งทอง ล่าสุดออกซิงเกิลใหม่ฮักอ้ายอีหลีเด้อพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ
ลอบอกได้คำเดียว ใจน้องแลนเลี้ยว เกี่ยวไปหาแต่หน้าเจ้า คิดหอดอยู่บ่เศร้า ใจคะนิ่งเฝ้าห้ำฮ้อนแต่พี่ชาย มีคนมาเฝ้ามาเอาใจก็บอกให้มัก มาจีบมาทักก็บอกให้มักผู้ใด มีอยู่ผู้เดียวที่หมายตาเอาไว้ ก็คืออายนั่นแหละเด้อ บ่อยากเป็นแฟนไผ นอกจากเป็นแฟนอาย ขอเว้าแบบบ่อายฮักอายอีหลีเด้อบ่ขอเป็นแฟนไผ นอกจากเป็นแฟนเธอ คิดฮอดจนเพออยากเจอแต่อาย สมมุติว่าได้เป็นแฟนกับอายอีหลี หัวใจดวงนี้คงสิมีแหงหลาย คือสิฟินยำที่ใดอยู่ไกล โอ้ยคิดแล้วจักกะเดียว บ่อยากเป็นแฟนไผ นอกจากเป็นแฟนอาย ขอเว้าแบบบ่อายฮักอายอีหลีเด้อบ่ขอเป็นแฟนไผ นอกจากเป็นแฟนเธอ คิดฮอดจนเพออยากเจอแต่อาย สมมุติว่าได้เป็นแฟนกับอายอีหลี หัวใจดวงนี้คงสิมีแห่งหลาย คือสิฟินยามที่ใดอยู่ไกล โอ้ยคิดแล้วจักกะเดียว คือสิฟินหากได้เป็นแฟนอาย โอ้ยคิดแล้วนักขี้กะเดียว
จักกะเดียมจักกะเดียม พี่ดอกอ้อสวัสดีค่ะขอบคุณพี่แดนเซอร์ด้วยนะคะเชิญทางนี้เลยค่ะ
น่ารักสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยกลับมาคราวนี้ เพลงน่ารัก
ค่ะ เป็นเรื่องราวความรัก
เอาขอใหม่ด้วยจ้ะพี่
เป็นเรื่องราวความรักกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กของวัยรุ่น
ค่ะ
ก็ต่อเนื่องก่อนที่จะเป็นจือบ่อค่ะ
เออ
เพลงนี้ค่ะพี่
จ้ะ
อ๋อย้อนเล่ากลับไปเรียก
ใช่ค่ะย้อนเล่ากลับไป
อ๋อจุดเริ่มต้น
ก็คือเพลงนี้มาก่อนเพลงจือบ่อ
ค่ะ
ค่ะ เป็นวัยรุ่นของตัวเล็กเนี่ยไปแอบรัก
ค่ะ
รุ่นพี่ที่เรียนมัธยมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้าจ้าจ้าโอ้ย
ค่ะก็ฮักอายคนเดียวฮักอายอีหลีเด้อ
เออ
ไม่เปลี่ยนใจค่ะ
MV แล้วชอบมาก ไม่ผิดหวังที่ชีวิตฉันติดแกรมมี่
ค่ะ
จ้าจ้า
โกลด์เพราะว่า
ค่ะ
MV ยังไม่ปล่อยปล่อยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะพี่นุ้ยพรุ่ง
อ๋
ค่ะ
นี้
อ
มาก่อนเลย
ต้องเข้าไปดูใช่ ช่ค่ะ
ค่ะให้ ฝากแฟนๆเลยดีไหมคะพี่ดอกอ้อไปชมได้ที่ไหน
ค่ะฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ อยู่ที่ช่องทางนะคะแกรมมี่โกลด์นะคะ Official นะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปฟัง แล้วก็ไปดูผลงานเพลงนี้นะคะฮักอ้ายอีหลีเด้อนะคะก่อนที่จะมาเป็นเพลงฮักอ้ายอีหลีเด้อเนี่ยก็คือ
จ้ะ
มันก่อนเพลงจือบ่อนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
จ้ะ
เพลงใหม่ของอ้อเองค่ะ
นะคะใครที่ชอบเพลงจื่อบ่อเนาะ
จ้ะ
ดังกระชอนทั่วประเทศไปแล้ว
ค่ะ
เรามาหาจุดเริ่มต้นกันที่เพลงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นุ้ยชอบพี่ดอกอ้ออย่างหนึ่งคือพี่ดอกอ้อเนี่ยคือกลับมาไทยทีไรเนี่ยจะมีคิวทุกวันเลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ได้พัก
กลับมา 3วันนี้ทำอะไรบ้างคะ
โอ้ยไม่ได้พักเลยค่ะก็ไปเล่นคอนเสิร์ตที่บิ๊กเมาน์เทนลงเครื่องเสร็จ
ค่ะ
จ้ะ
ก็ไปงานคอนเสิร์ตที่บิ๊กเมาน์เทน
จ้ะ
เราเดิน
หลังเสร็จ
อันนี้เพิ่งกลับจากไหนนะคะพี่
ทาง
จากอเมริกา
อเมริกานะ
จากอเมริกานะ
ค่ะพี่ค่ะ
คือเดินทาง
เราไม่ jet lag หรอ
นานมาก
ก็ jet lag ค่ะพี่แต่ก็ลองปรับ
พี่
อืมโอ้โฮ
นอนแค่ในรถชั่วโมงนึงก็อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแฮงขึ้นมานิดนึง
เพื่อแฟนๆแหละ
เพื่อแฟนๆค่ะพี่ใช่ค่ะพี่น้อย
โอ้น่ารัก
นอกจากคอนเสิร์ตเอาล่ะเข้าใจศิลปิน
ค่ะ
ค่ะ
ลงเครื่องมาคอนเสิร์ตได้แต่เรากลับมาประเทศไทยเรารับปริญญาไม่ได้นะ
ค่ะโอ้อันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่แบบอ้อตั้งใจ
ฮะ
เพราะว่าตั้งใจอยากจะเรียน
ค่ะ
พอได้มีโอกาสมาเรียนป.โทแล้วก็แบบดีใจมาก
จ้า
ก็ไปรับ
จบสาขาอะไรนะคะพี่ดอกอ้อ
สาขาพุทธจิตวิทยาค่ะ
อันนี้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะพี่ดอกอ้อจ๋า
คณะมนุษยศาสตร์พุทธจิตวิทยาก็คือเรื่องราวเนี่ยก็คืออ้อทำวิทยานิพนธ์นะคะ ก็คือ
ค่ะ
เป็นชื่อเรื่องแนวการประพันธ์เพลงลูกทุ่งไทย เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้กับผู้ฟัง
อ๋
โอ้อ้าว
นะคะ
ก็ตรงกับสาย
ค่ะ
อ
งานด้วย
ใช่ค่ะพัฒนาแบบสายงานเรา
ค่ะค่ะ
แล้วหนูก็ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเอาหลักธรรมะของพระพุทธศาสนาเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มาใช้ในชีวิตประจำวันใช่ค่ะ
มาเผยแพร่ ให้เข้าใจง่ายๆนำมาใช้ได้ง่ายๆ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะพี่
ได้ปริญญาโทเลยดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
คือเก่งมากที่แบบแบ่งเวลายังไงไปเรียน
Congratulations
ไปทำวิทยานิพนธ์อีก
โอ้ยคือกว่าจะถามว่ายากไหมยาก
สุดยอด
ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่าย
ค่ะ
แต่เราได้ตั้งใจแล้วในเมื่อมีโอกาส ผู้หลักผู้ใหญ่ที่หยิบยื่นโอกาสให้เรา
ค่ะ
ชี้ทางชี้แนะให้เรา หนูก็อยากพัฒนาตรงนี้เพื่อที่จะพัฒนาอาชีพตัวเอง
อ่าฮะ
ก็ความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็เรียนได้นะคะ ก็อยากฝากทุกคนนะคะ ไปเรียนได้นะคะที่มหาลัยนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่มจรนะคะค่ะ
ค่ะ นะไปกันได้นะแล้วก็ชอบมากๆคือพี่ดอกอ้อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนด้วยแต่แน่นอนกับเพลงนี้เพลงใหม่ที่เป็นจุดเริ่มต้นก่อนจือบอ
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องไม่พลาดย้ำอีกครั้งจะไปดูได้ที่ไหนเพลงนี้ค่ะ
ที่ช่องทาง YouTube นะคะ GMM Grammy นะคะ
จ้ะ
ฝากด้วยแล้วฮักอ้ายอีหลีเด้อจ้า
ฮักอ้ายอีเดอร์นะคะพี่ดอกอ้อขอบคุณมากค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ